สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน ผมนายแพทย์ธนกร ศิริชัย วันนี้ผมมีเรื่องสำคัญมากที่อยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมสังเกตเห็นจากการทำงานในโรงพยาบาลมานานกว่า 30 ปี แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมอยากจะบอกให้ชัดเจนเลยว่า สิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้เนี่ย มันเป็นข้อมูลสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องไต โดยเฉพาะนะครับ ถ้าคุณลุงคุณป้าท่านไหนที่ไตยังแข็งแรงดี ไม่มีปัญหาอะไร ก็ไม่ต้องเครียดนะครับ กินผลไม้ได้ตามปกติ ผลไม้เนี่ยมันดีต่อสุขภาพมาก แต่ถ้าท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องไต หรือมีคนในครอบครัวที่กำลังป่วยเป็นโรคไต ขอให้ฟังให้ดีนะครับ คุณรู้ไหมครับว่าผลไม้บางชนิดที่เราชอบกิน มันอาจจะทำร้ายไตของเราอย่างเงียบๆ โดยที่เราไม่รู้ตัว หลายคนคิดว่าผลไม้นี่มันดีหมดทุกอย่าง เต็มไปด้วยวิตามินสารต้านอนุมูลอิสระ แต่สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องไต บางชนิดมันกลับกลายเป็นอันตรายได้นะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะทำไมสิ่งที่ดูเหมือนจะดีและธรรมชาติ กลับอาจจะเป็นอันตรายได้คำตอบอยู่ที่ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างไตกับอาหารที่เรากินนั่นเองครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูอันตรายที่ซ่อนอยู่ในตะกร้าผลไม้ของเราครับ โรคไตเรื้อรังนี้มันส่งผลกระทบต่อผู้คนนับล้านทั่วโลก และมักจะดำเนินไปอย่างเงียบๆ โดยที่เราไม่รู้ตัวจนกว่าจะสายเกินไป อาการในระยะแรกอาจจะแทบไม่เห็นเลย เช่น เหนื่อยง่าย สมาธิไม่ดี หรือข้อเท้าบวม เมื่อโรคลุกลามมากขึ้น อาจจะมีอาการคลื่นไส้ อาเจียน หรือปัสสาวะเปลี่ยนไป แต่อย่ากังวลไปนะครับ การรู้ว่าผลไม้ชนิดไหนที่เสี่ยง และทำไมมันถึงเสี่ยง มันเป็นขั้นตอนสำคัญในการปกป้องสุขภาพไตของเรา ข้อมูลเหล่านี้สำคัญสำหรับทุกคนที่อยากจะรักษาสุขภาพไตให้ดี ไม่ว่าจะเป็นโรคไตอยู่แล้ว หรือแค่อยากจะป้องกันก็ตาม มาดูกันเลยนะครับ ว่าผลไม้แต่ละชนิดมันส่งผลต่อสุขภาพไตอย่างไร อันดับแรกเลยครับ กล้วย ผลไม้ที่คนไทยเรากินกันเป็นประจำ กล้วยนี่ถูกยกย่องว่าเป็นของว่างที่ดีต่อสุขภาพและสะดวก แต่สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องไต มันอาจจะเป็นดาบสองคมนะครับ สิ่งที่ทำให้กล้วยเป็นปัญหาสำหรับคนไตไม่ดี ก็คือปริมาณโพแทสเซียมที่สูงมากครับ ในคนที่ไตแข็งแรงเนี่ย โพแทสเซียมเป็นแร่ธาตุที่สำคัญมาก มันช่วยควบคุมจังหวะการเต้นของหัวใจ การหดตัวของกล้ามเนื้อ และสัญญาณประสาท แต่เมื่อไตเสียหายหรือป่วย มันจะกรองโพแทสเซียมส่วนเกินออกจากเลือดได้ยากขึ้น เมื่อโพแทสเซียมในเลือดสูงเกินไป เรียกว่าภาวะโพแทสเซียมในเลือดสูง กล้วย1ลูกขนาดกลาง มีโพแทสเซียมประมาณ 422 มิลลิกรัม นี่เป็นปริมาณที่มากทีเดียวนะครับสำหรับคนที่ต้องจำกัดโพแทสเซียมเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น คนไข้ไตมักจะได้รับคำแนะนำให้จำกัดโพแทสเซียมไว้ที่ 2,000 มิลลิกรัมต่อวัน ขึ้นอยู่กับระยะและสภาพของโรคไต กินกล้วยแค่ลูกเดียวก็ใช้โควต้าไปเกือบ1 ใน 4 แล้ว ปัญหาคือกล้วยมันเป็นอาหารพื้นฐานในชีวิตประจำวัน ของหลายคนครับ บางคนกินเป็นของว่างตอนเช้า บางคนใช้เป็นส่วนผสมในการทำขนม หรือกินก่อนออกกำลังกาย ผลสะสมนี้อาจทำให้ระดับโพแทสเซียมในคนที่เป็นโรคไตพุ่งเกินขอบเขตที่ปลอดภัยได้ นอกจากนี้กล้วยยังมีใยอาหารสูงด้วย ซึ่งมักใช้แก้ปัญหาระบบย่อยอาหารสำหรับคนส่วนใหญ่นี่เป็นเรื่องดี แต่คนที่เป็นโรคไตระยะรุนแรง ควรระวังเรื่องใยอาหารนะครับ เพราะมันอาจรบกวนยาบางชนิดที่ใช้รักษาโรคไตได้ ความสุกของกล้วยก็มีผลต่อปริมาณโพแทสเซียมด้วยนะครับ ยิ่งกล้วยสุกมากมีจุดสีน้ำตาลเยอะ ปริมาณโพแทสเซียมก็ยิ่งสูงขึ้น กล้วยที่มีโพแทสเซียมสูงอาจเป็นอันตรายต่อคนเป็นโรคไตได้ โพแทสเซียมที่สูงขึ้นอาจทำให้เกิดอาการอย่างกล้ามเนื้ออ่อนแรง หัวใจเต้นผิดจังหวะ และในกรณีร้ายแรง อาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ครับ แต่ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ข่าวร้ายนะครับสำหรับคนรักกล้วยที่มีปัญหาไตขึ้นอยู่กับอาหารโดยรวม และคำแนะนำเฉพาะจากหมอ บางคนก็ยังกินกล้วยได้ในปริมาณพอดีนะครับ ถ้าท่านไหนชอบกินกล้วย แต่มีปัญหาเรื่องไต ผมแนะนำให้ลองเปลี่ยนไปกินแอปเปิลแทนนะครับแอปเปิลมีโพแทสเซียมต่ำกว่ามาก ประมาณ 195 มิลลิกรัมต่อลูก หรืออาจจะลองทานสตรอเบอรี่บ้าง ก็โพแทสเซียมต่ำเหมือนกันครับ ต่อมาเลยนะครับ ส้มผลไม้ที่มีสีสันสดใส รสชาติหวานเปรี้ยวและเสริมภูมิคุ้มกัน แต่สำหรับคนที่มีปัญหาไต ผลไม้ตระกูลส้มนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส้มมีโพแทสเซียมพอสมควรเหมือนกัน ส้มลูกกลางๆ มีโพแทสเซียมประมาณ 238 มิลลิกรัม แม้จะน้อยกว่ากล้วยนิดหนึ่ง แต่ก็ยังถือว่าเยอะสำหรับคนที่ต้องจำกัดโพแทสเซียม ปัญหายิ่งแย่ขึ้นเมื่อคิดว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้กินแค่ส้มลูกเดียว หลายคนดื่มน้ำส้มด้วย ซึ่งมีโพแทสเซียมมากกว่าอีก ส้มไม่ใช่แค่เรื่องโพแทสเซียมอย่างเดียวนะครับ ผลไม้นี้ยังมีกรดซิตริก ซึ่งมีบทบาทในการเกิดนิ่วในไตบางชนิด แม้กรดซิตริกจะช่วยป้องกันนิ่วแคลเซียมออกซาเลตซึ่งเป็นนิ่วที่พบบ่อยที่สุด แต่มันก็ส่งเสริมการเกิดนิ่วกรดยูริกได้ คนไข้นิ่วในไตประมาณ 10% เป็นแบบนี้ กรดสูงในส้มอาจทำให้ไตระคายเคืองได้ในคนที่มีโรคไต นี่สำคัญมากสำหรับคนที่มีกระเพาะปัสสาวะอักเสบเรื้อรัง ซึ่งมักเกิดร่วมกับโรคอื่นๆ ส้มมีวิตามินซีซึ่งดีต่อสุขภาพโดยรวม แต่ถ้ารับวิตามินซีมากเกินไป ร่างกายจะผลิตออกซาเลตออกมา ออกซาเลตสูงอาจนำไปสู่นิ่วแคลเซียมออกซาเลต ซึ่งเป็นนิ่วในไตที่พบบ่อยที่สุดครับน้ำส้มที่เป็นอาหารเช้ายอดนิยมมันอาจจะสร้างปัญหามากกว่าส้มผลทั้งลูกด้วยซ้ำเวลาคั้นน้ำส้ม เราเอาเส้นใยออกไปหมดทำให้โพแทสเซียมและน้ำตาลเข้มข้นขึ้น น้ำส้ม1แก้ว240 มิลลิลิตร อาจมีโพแทสเซียมเท่ากับส้มลูกหนึ่งเลยน้ำตาลธรรมชาติในส้มไม่ใช่ปัญหาสำหรับคนทั่วไป แต่สำหรับคนที่มีปัญหาไตอาจเป็นเรื่องใหญ่ ส้มและน้ำส้มมีฟรุกโตสที่ร่างกายดูดซึมได้เร็ว นี่อาจเป็นความท้าทายนะครับแต่ส้มกับสุขภาพไตก็ไม่ได้แย่ไปหมดนะครับส้มมีสารต้านอนุมูลอิสระและวิตามินซีที่ช่วยลดการอักเสบ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพโดยรวมๆทั้งไตด้วย จากการศึกษาบางชิ้นพบว่าผลไม้ตระกูลส้มอาจช่วยลดความเสี่ยงของนิ่วในไตในคนที่ยังไม่มีปัญหาไตอยู่แล้วคนที่มีปัญหา ไตก็ยังทานส้มได้นะครับ ถ้าอยากได้ประโยชน์และชอบรสชาติการกินส้มปริมาณน้อยๆเป็นส่วนหนึ่งของอาหารที่สมดุลอาจช่วยให้การดูดซึมน้ำตาลและโพแทสเซียมช้าลงได้หรือจะใส่เปลือกส้มนิดหน่อยในอาหารเพื่อเพิ่มกลิ่นโดยไม่เพิ่มโพแทสเซียมมากก็ได้ครับสำหรับคนที่ชอบกินส้มแต่มีปัญหาไตผมแนะนำให้ลองเปลี่ยนไปกินองุ่นแทนนะครับ องุ่นมีโพแทสเซียมต่ำกว่าประมาณ191 มิลลิกรัมต่อถ้วย หรือจะเป็นสับปะรดบ้างก็ได้ครับต่อไปนี้ครับผลไม้อบแห้ง หลายคนคิดว่าผลไม้อบแห้งอย่างลูกเกดอินทผลัมและลูกพรุนเป็นของว่างเพื่อสุขภาพที่เต็มไปด้วยสารอาหารและเส้นใย แต่จริงๆแล้วผลไม้อบแห้งนี่มีปัญหาเรื่องความเข้มข้นสูงครับผลไม้ถูกทำให้แห้งเพื่อดึงน้ำออกทำให้สารอาหารทั้งหมดรวมทั้งโพแทสเซียมและฟอสฟอรัสเข้มข้นขึ้น เพราะเหตุนี้เราจึงกินแร่ธาตุเหล่านี้ไปเยอะโดยไม่รู้ตัว ยกตัวอย่างลูกเกดกล่องเล็กๆ43 กรัมมีโพแทสเซียมประมาณ300 มิลลิกรัมเปรียบเทียบกับองุ่นสด1ถ้วย มีโพแทสเซียมแค่288 มิลลิกรัม เพราะเรามักจะกินลูกเกดมากกว่าองุ่นสด ปริมาณโพแทสเซียมที่เข้าไปจึงสูงกว่าอินทผลัม อีกหนึ่งผลไม้อบแห้งที่คนไทยนิยมก็มีปัญหาเหมือนกัน อินทผลัมขนาดกลางๆมีโพแทสเซียมประมาณ167 มิลลิกรัม หลายคนกินอินทผลัมทีละหลายๆลูกทำให้โพแทสเซียมสะสมค่อนข้างเยอะลูกพรุนแห้งนี่อุดมไปด้วยโพแทสเซียม และมักถูกใช้เพื่อคุณสมบัติระบาย ลูกพรุนแห้งครึ่งถ้วย มีโพแทสเซียม637 มิลลิกรัม มากกว่ากล้วยขนาดกลางเสียอีก ปริมาณน้อยๆนี้อาจคิดเป็นส่วนใหญ่ของความต้องการโพแทสเซียมรายวันของคนเป็นโรคไต หรือคนฟอกไตเลย ผลไม้อบแห้งยังมีฟอสฟอรัสซึ่งเป็นเรื่องน่ากังวล ถ้าไตทำงานไม่ดี ฟอสฟอรัสจะสะสมในเลือดได้ ฟอสฟอรัสสูงอาจทำให้กระดูกบาง หลอดเลือดแข็ง และปัญหาสุขภาพอื่นๆครับ ผลไม้อบแห้งมีน้ำตาลสูงด้วย แม้จะเป็นน้ำตาลธรรมชาติก็ตาม แต่มันก็ยังส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดได้ นี่เป็นปัญหาสำหรับคนไข้ไตหลายคนที่เป็นเบาหวานด้วย เส้นใยในผลไม้อบแห้ง ซึ่งปกติถือว่าดี อาจเป็นปัญหาสำหรับคนไข้ไตที่ต้องจำกัดของเหลว เพราะมันอาจทำให้หิวน้ำมากขึ้นได้ ซัลไฟต์ถูกใช้เป็นสารกันบูดในผลไม้อบแห้งบางชนิด แม้จะไม่เกี่ยวข้องโดยตรงกับสุขภาพไต แต่คนที่มีโรคไต บางคนอาจแพ้ซัลไฟต์ทำให้เกิดปัญหาระบบหายใจและอาการอื่นๆ นอกจากนี้ผลไม้อบแห้งยังถูกใช้เป็นสาร ให้ความหวานธรรมชาติในการทำขนมหรือธัญพืช แหล่งโพแทสเซียมหรือฟอสฟอรัสแอบแฝงนี้มักถูกลืม เมื่อพยายามรักษาอาหารที่เป็นมิตรกับไต แต่ก็ไม่ได้แย่ไปหมดนะครับ เส้นใยในผลไม้อบแห้งช่วยให้ขับถ่ายสม่ำเสมอ นี่สำคัญมากสำหรับการกำจัดของเสียออกจากร่างกาย และจะยิ่งสำคัญขึ้นเมื่อไตไม่ทำงานเต็มประสิทธิภาพ ผลไม้อบแห้งบางชนิด เช่นแครนเบอร์รี่ แห้งอาจมีผลป้องกันการติดเชื้อทางเดิน ปัสสาวะ ซึ่งมีความสำคัญกับคนไข้ไตครับ ถ้าจะกินผลไม้อบแห้ง ผมแนะนำให้แช่น้ำก่อนนะครับ จะช่วยลดโพแทสเซียมได้บ้าง แม้จะไม่สมบูรณ์แบบก็ตาม หรือใช้เป็นแค่เครื่องปรุงหรือของตกแต่งจานในปริมาณน้อยๆ แทนที่จะกินเป็นของว่างครับสำหรับคนที่ชอบกินผลไม้อบแห้งแต่มีปัญหาไต ผมแนะนำให้เปลี่ยนไปกินผลไม้สดในปริมาณเล็กน้อยแทนนะครับ เช่น แตงโม ปริมาณน้อยๆ หรือผลเบอร์รี่สดจะปลอดภัยกว่าครับ สุดท้ายนี้ครับอะโวคาโด ผลไม้ที่กำลังได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ ถูกยกย่องว่าเป็น superfood ที่มีไขมันดี เส้นใยและสารอาหารหลากหลาย แต่อะโวคาโดนี่มีปัญหาสำหรับคนไข้ไตเพราะโพแทสเซียมสูง อะโวคาโดขนาดกลางๆ มีโพแทสเซียม 690 มิลลิกรัม มากกว่ากล้วยด้วยซ้ำสำหรับคนที่ต้องจำกัดอาหารนี่อาจคิดเป็น1ใน 3 ของโพแทสเซียมรายวันเลยทีเดียว ความท้าทายไม่ใช่แค่เรื่องโพแทสเซียมอย่างเดียวอะโวคาโดยังมีฟอสฟอรัสค่อนข้างสูงด้วย แร่ธาตุนี้อาจสร้างปัญหาในคนที่ไตทำงานไม่เต็มที่อะโวคาโดขนาดกลางมีฟอสฟอรัสประมาณ 80 มิลลิกรัม ฟังดูไม่เยอะแต่มันสะสมนะครับ โดยเฉพาะเมื่อคิดว่าอะโวคาโดถูกใช้ในหลายเมนู เช่นกัวคาโมเล่หรืออะโวคาโด toast อะโวคาโดอุดมไปด้วยไขมัน ซึ่งดีสำหรับคนส่วนใหญ่ แต่อาจส่งผลเสียต่อคนไข้ไตบางคน ถ้าคุณลุงคุณป้าท่านไหนชอบกินอะโวคาโดแต่มีปัญหาไต ผมแนะนำให้ลองเปลี่ยนไปกินแตงกวาแทนนะครับ แตงกวามีโพแทสเซียมต่ำมากและให้ความสดชื่น หรือจะเป็นมะเขือเทศปริมาณน้อยก็ได้ครับ ก่อนจะจบนะครับ ผมอยากจะย้ำอีกครั้งว่า ข้อมูลทั้งหมดที่ผมพูดมาวันนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องของคนที่มีปัญหาเรื่องไตโดยเฉพาะนะครับ ถ้าคุณลุงคุณป้าท่านไหนที่ไตยังแข็งแรง กินผลไม้ได้ตามปกติเลยครับ ผลไม้มันดีมาก อย่าตื่นกลัวจนไม่กล้ากินนะครับ แต่ถ้าท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องไตอยู่แล้ว สิ่งสำคัญคือต้องรู้ว่าอะไรที่เราควรระวัง โดยสรุปนะครับ ผลไม้ทั้ง 4 ชนิดที่ผมพูดมาวันนี้ คือกล้วยส้ม ผลไม้อบแห้ง และอะโวคาโด คนที่มีปัญหาไตควรระวังเป็นพิเศษ เพราะมีโพแทสเซียมและฟอสฟอรัสสูง แต่ยังมีผลไม้อีกหลายชนิดที่ปลอดภัยกว่าและอร่อยเหมือนกันนะครับ เช่นแอปเปิลองุ่น สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ และแตงโม ผลไม้พวกนี้มีโพแทสเซียมต่ำกว่าและเหมาะกับคนที่ต้องควบคุมอาหาร สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องไปปรึกษาหมอหรือนักโภชนาการของท่านเองนะครับ เพราะแต่ละคนมีสภาพที่แตกต่างกัน ระยะของโรคไตก็ไม่เหมือนกัน สิ่งที่เหมาะกับคนหนึ่งอาจจะไม่เหมาะกับอีกคนก็ได้ จากประสบการณ์ทำงานมานานกว่า 30 ปี ผมเห็นคนไข้หลายคนที่สามารถดูแลสุขภาพไตได้ดี ด้วยการปรับเปลี่ยนอาหารการกินนะครับ มันไม่ใช่เรื่องยาก แค่ต้องรู้ว่าอะไรที่เหมาะกับตัวเอง อย่าลืมนะครับว่า การดูแลไตไม่ใช่แค่เรื่องผลไม้อย่างเดียว ยังมีเรื่องอื่นๆอีกมากมาย เช่น การดื่มน้ำให้เพียงพอ การควบคุมความดันโลหิต ระดับน้ำตาล และการออกกำลังกายสม่ำเสมอ ทั้งหมดนี้มีความสำคัญต่อสุขภาพไตทั้งสิ้น ผมหวังว่าข้อมูลที่แบ่งปันไปวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องที่มีปัญหาเรื่องไต หรือมีคนในครอบครัวที่กำลังดูแลสุขภาพไตอยู่ การรู้ว่าควรกินอะไร ไม่ควรกินอะไร มันเป็นส่วนสำคัญในการจัดการกับโรค ถ้าพี่น้องท่านไหนมีคำถาม หรืออยากให้ผมพูดเรื่องอะไรเพิ่มเติม ก็บอกมาได้เลยนะครับ ผมยินดีที่จะช่วยเหลือทุกคน และที่สำคัญที่สุดคือ อย่าลืมไปพบหมอของท่านเองเป็นประจำนะครับ การตรวจสุขภาพเป็นประจำมันสำคัญมากครับ ดูแลสุขภาพกันนะครับทุกคน ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีสุขภาพที่ดีครับ สวัสดีครับ